เราจะมาเปิดประมูลตัวนี้กันนะครับ หน้าไม้สแตนเลสแบบรอกนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ถือว่าแรงที่สุดในบรรดาหน้าไม้ขนาดเล็กแล้วนะครับ นี่ตัวเป็นสแตนเลสหมดเลย นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้หมดเลยครบ เดี๋ยวดูวิธีการใช้กันนะ ดันตรงนี้มาด้านหลังครับ สไลด์ตัวนี้มาด้านหน้าแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วพับฟันเฟืองมาก่อน คล้องสายสลิงไว้แบบนี้นะครับ ต่อไปเสียบเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วหมุน หมุน หมุน ให้ล็อกสุดครับแบบนี้ครับ ให้มันสุดเลยนะ เสร็จแล้วใส่ลูกดอกเข้าไปครับ แบบนี้เลย ล็อกกึ๊บนะครับ ลูกดอกยาวนะ อ่ะ ยิงเป้าดูนะครับ หนึ่ง สอง นี่เห็นไหมเข้าดำเลยนะครับ แบบนี้เลย ง่ายๆ มันจะแถมลูกดอกให้ 15 นัดนะครับ ลูกดอกแบบนี้ให้ 15 นัด แล้วก็ตัวหมุนให้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราเปิดประมูลกันนะครับ เริ่มต้นที่0 บาทครับ ขอบคุณครับ